สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับ MattMass นะครับกับ Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด นะครับในวันนี้จะเป็นคลิปเตรียมตัวก่อนเล่นเกม Cyberpunk นะครับที่จะลงมาให้เราได้เล่นกันในวันที่ สิบ ธันวาที่กำลังจะมาถึงกันแล้วนะครับก่อนที่จะไปเริ่มกันนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ใหม่สำหรับช่อง MattMass นะครับเพิ่งจะกดเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็ฝากกด subscribe ช่อง MattMass กันด้วยนะครับช่องของเราเนี่ยจะเน้นไปทางเกมแนว อาร์ พี จี Action เป็นส่วนใหญ่นะครับการจัด build ทางฝั่ง Mechanic ของตัวเกมต่างๆเลยถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง MattMass กันด้วยนะครับ Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด เนี่ยมันเป็นเกมแนว Action Open World อาร์ พี จี นะครับมีธีมเกม setting มาในโลกอนาคตนะครับในช่วงปี สองพันเจ็ดสิบเจ็ด ซึ่งในยุคนั้นเนี่ยการแต่งเติมต่อเติมร่างกายด้วยเครื่องจักรกลนะครับถือว่าเป็นเรื่องปกติไปแล้วนะครับเทคโนโลยีเนี่ยล้ำสมัยมากรถสามารถบินได้แล้วนะครับแต่ว่ากลับกันความเป็นมนุษย์เนี่ยกลับลดลงนะครับ setting ของเกมนะครับจะเป็นเรื่องราวของ V ตัวละครหลักของเรานะครับที่ทำงานเป็นทหารรับจ้างอยู่ในเมือง Night City นะครับในเมืองเนี่ยจะเต็มไปด้วยแสงสีความหวังความฝันและก็อาชญากรรมนะครับ เรื่องราวของ V เนี่ยมันจะเริ่มต้นจากการที่เขาถูกว่าจ้างจาก Dexter DeShawn นะครับให้ไปขโมยชิปอันหนึ่งจาก Arasaka Corporation นะครับซึ่งดูเหมือนว่าเจ้าชิปตัวนี้เนี่ยมันเป็น key หลักสำคัญที่จะนำไปสู่ความเป็นอมตะนะครับ V เนี่ย manage สามารถขโมยชิปตัวนี้มาได้นะครับแต่ว่าดูเหมือนว่าคู่หูของเขาเนี่ยแจ็คกี้จะไม่รอดนะครับและสุดท้ายเมื่อ V กลับมาหา Dexter พร้อมกับชิปที่เขาขโมยมาได้นะครับเขาก็ถูกหักหลังนะครับแล้วก็ถูกฆ่าให้ตายและปล่อยให้ตายใน landfill นะครับแต่ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะไม่ตายนะครับเขาจะรอดซึ่งอาจจะเป็นผลมาจากชิปที่ติดอยู่ที่หัวของเขานะครับที่เขาขโมยมาที่เป็น key หลักของความเป็นอมตะและตรงนั้นนะครับก็คือครั้งแรกที่เขาได้พบกับ Rocker Boy นะครับ Johnny Silverhand นะครับ Digital Ghost ที่มาติดอยู่ในหัวของเขานะครับซึ่ง Johnny Silverhand เนี่ยนำแสดงโดย Keanu Reeves นะครับเป็นไฮไลท์ของเกม Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด เลยก็ว่าได้นะครับ ต่อมาเรามาพูดถึง Life Path กันบ้างดีกว่านะครับตัวเกมนะครับมันจะเริ่มจากการที่เราสร้างตัวละครนะครับแล้วตอนแรกที่เราสร้างตัวละครเนี่ยเขาจะให้เราเลือก Life Path นะครับก็คือ Background ชีวิตของเรานั่นเอง ซึ่งก็จะมีทั้งหมดด้วยกัน สาม ตัวเลือกนะครับ Nomad Street Kid แล้วก็ Corporate นะครับ Nomad เนี่ยจะเป็น Life Path แบบที่เราเป็นผู้อาศัยอยู่นอกเมืองนะครับในเขตทะเลทรายใน Badland นะครับที่อยู่ด้านนอกของเมือง Night City ส่วน Street Kid เนี่ยก็คือการที่เราเติบโตมาจากการเป็นเด็กข้างถนนนะครับอยู่กับชาวแก๊งต่างๆและจะมีความพัวพันกับธุรกิจด้านมืดด้วยนั่นเอง และสุดท้ายก็คือ Corporate นะครับ Corporate เนี่ยเราจะมี background ที่เป็นการทำงานให้กับบริษัทยักษ์ใหญ่อาราสกะนะครับซึ่งอาราสกะเนี่ยเป็นบริษัทใหญ่นะครับที่มีอำนาจในการควบคุมเมืองอยู่ณเวลานั้นนั่นเองนะครับซึ่งการเลือกตัว Life Path ตัวนี้นะครับมันจะ define ด้วยนะครับว่าเวลาเราเริ่มเกม เราจะไปเริ่มที่ส่วนไหนของเมืองนะครับแล้วมันยังส่งผลอีกนะครับกับการ interact กับตัวละครหรือว่า เอ็น พี ซี ต่างๆในเมือง ยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าเราเลือกเป็น Street Kid เนี่ยเวลาเรามีปัญหากับพวกชาวแก๊งนะครับที่เป็นชาวแก๊งในเมือง เราก็อาจจะแก้ปัญหาตรงนั้นได้ง่ายกว่าที่เราเป็น Nomad นะครับเป็นคนที่เขาไม่ได้รู้จักว่ามาจากข้างนอกมายังไงนะครับ หลังจากที่เราเลือก Life Path ของเราเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะสามารถสร้างตัวละครของเราได้นั่นเอง ซึ่งการสร้างตัวละครในเกมนี้เนี่ยถือว่ามีความละเอียดที่ยิบมากๆเลยนะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะเล่นเป็นตัวเพศหญิงหรือเพศชาย V เนี่ยแล้วแต่เราเลยว่าจะให้เขาเป็นผู้หญิงหรือจะเป็นผู้ชายนะครับ เราสามารถเลือกสีรูปแบบขนาดได้ทุกอย่างเลยนะครับ สีผิวทรงผมหูตาจมูกปากนะครับ แผลเป็นรอยสักรอยเจาะร่างกายนะครับ ฟัน สีฟันยังเลือกได้เลย และที่เป็นไฮไลท์มากๆเลยนะครับ เราสามารถเลือกรูปแบบของน้องจู่ของเราได้ด้วยนะครับ รวมไปถึงขนของน้องด้วย เราสามารถปรับเปลี่ยนได้เหมือนกัน และก็เหมือนเกม อาร์ พี จี ทั่วไปนะครับ เราจะมีค่า status เริ่มต้นมาให้เราด้วยนะครับ ซึ่งค่า status ในเกมนี้นะครับจะมีด้วยกันทั้งหมด ห้า อย่างนั่นก็คือ Body Intelligence Reflex Technical Ability นะครับ และสุดท้ายก็คือ Cool ซึ่งตอนแรกเนี่ยทุกอย่างมันจะเริ่มต้นมาที่ สาม นะครับ และเราจะมี point นะครับให้เราสามารถอัพเพิ่มได้อีกทั้งหมด เจ็ด point ครับผม ต่อมาเรามาดูอีกหนึ่งหัวข้อสำคัญสำหรับเกม Cyberpunk กันเลยนะครับ นั่นก็คือตัวเมือง Night City นั่นเองนะครับ Night City เนี่ยเป็นรัฐอิสระที่ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของแคลิฟอร์เนียนะครับ มีประชากรอยู่ประมาณ หก ล้านคน เป็นเมืองที่เต็มไปด้วยแสงสีและอาชญากรรมนะครับ และได้รับการโหวตว่าเป็น the worst place to live in America นะครับ หรือว่าเป็นเมืองที่ไม่น่าอยู่ที่สุดในประเทศอเมริกาเลย ตัวเมืองเนี่ยจะแบ่งออกเป็นเขตใหญ่ๆนะครับ หก เขตด้วยกันและในแต่ละเขตนะครับก็จะแบ่งออกเป็นย่านเล็กๆนะครับซึ่งส่วนใหญ่เจ้าย่านพวกนี้หรือว่าเขตพวกนี้เนี่ยจะถูกปกครองโดย The Gangs นะครับก็จะมีแก๊งควบคุมพื้นที่อยู่แต่ละเขตหมดเลย มีพื้นที่ประมาณ เจ็ดสิบห้าจุดสี่สอง ตารางกิโลเมตรนะครับเขตแรกนะครับนั่นก็คือ City Center นั่นเอง เขตนี้เนี่ยเป็นที่ตั้งของสำนักงานใหญ่ขององค์กรต่างๆนะครับศูนย์การค้าและย่าน downtown ของเมือง เขตต่อมาก็คือวัตสันนะครับจะตั้งอยู่ทางตอนเหนือของเมือง เคยเป็นเขตเศรษฐกิจเก่ามาก่อนนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยถูกเทคโอเวอร์โดยชาวแก๊งไปแล้วนะครับก็คือแก๊ง Maelstrom และแก๊ง Tiger Claw นั่นเองนะครับต่อมาก็คือ Westbrook นะครับ area นี้นะครับเป็น area ของคนรวย wealthy ในเมืองนะครับหรือว่าพวกเซเลบริตี้ต่างๆนะครับและเป็นเขตที่ค่อนข้างปลอดภัยเลยนะครับเพราะว่าพวกคนที่รวยๆเนี่ยจะจ้างพวกบอดี้การ์ดหรือว่า Security เนี่ยมาอยู่ในเมืองค่อนข้างเยอะเลย เขตต่อมาก็คือ Heywood นะครับเป็นเขตที่ติดกับทาง City Center นะครับตอนล่างลงมา ซึ่งตอนบนเนี่ยจะติดกับทาง City Center จะมีความศิวิไลซ์เข้ามาอยู่ในเขตนี้นิดหน่อยนะครับแต่ว่าทางตอนล่างของเขตเนี่ยจะเป็นสลัมนะครับซึ่งถูกปกครองโดยแก๊ง Valentino และ Six Street ครับผม เขตต่อมาก็คือ Pacifica นะครับเขตนี้เคยเป็นเขตที่มีการลงทุนทางเรื่องของโรงแรมรีสอร์ทห้างนะครับเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว แต่ปัจจุบันเนี่ยถูกกลับทิ้งร้างหลังจากวิกฤตเศรษฐกิจและสงครามนะครับก็เลยถูกเทคโอเวอร์โดยแก๊ง Animals และ Voodoo Boys นะครับมาทำเป็นที่พักอาศัยของเขาไปซะแล้ว ต่อมาก็คือ Santa Domingo นะครับเขตนี้เป็นเขตที่เก่าแก่ที่สุดของ Night City ก็ว่าได้เลยนะครับองค์กรใหญ่ๆนะครับเขาเคยใช้เขตนี้เป็นที่ตั้งของโรงงานนะครับโรงไฟฟ้าเก่าๆหรือว่าที่เก็บของโกดังเก่าๆนั่นเอง ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็จะกลายเป็นที่พักพิงของผู้คนไปแล้วนะครับสุดท้ายก็คือ Badland นะครับที่ผมได้mention ไปก่อนหน้านี้ ถ้าเราเลือกเป็น Nomad เนี่ยเราจะไปเริ่มเกมที่ Badland นะครับ Badland หลักๆเนี่ยก็คือตัวเมืองด้านนอก Night City นะครับส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่ของทะเลทราย ซึ่งใน Badland เนี่ยก็จะมีชาวแก๊งอยู่เหมือนกันนะครับปกครองพื้นที่นี้อยู่เหมือนกัน ต่อมาเรามาพูดถึงทางเรื่องของอาวุธและเกียร์ในเกมนี้กันบ้างดีกว่านะครับ อาวุธในเกม Cyberpunk นะครับจะแบ่งออกเป็นประเภทต่างๆนะครับด้วยกัน ห้า แบบนั่นก็คือ Cyber Smart Tech Power และก็ Melee นะครับ Cyber เนี่ยก็คือ Cyberware นะครับเป็นอุปกรณ์ที่มาติดอยู่กับตัวเราเป็น missile เป็นดาบนะครับหรือว่าอุปกรณ์ที่เป็นหุ่นยนต์นั่นเอง เราสามารถ attach ตัวอุปกรณ์ตัวนี้เข้าไปกับตัวเราได้นะครับต่อมาก็คือ Smart นะครับ Smart นี่คือปืนครับผม แต่จะเป็นปืนที่มีความพิเศษนิดหน่อยนั่นก็คือสามารถยิงกระสุนติดตามได้ยิงทะลุกำแพงได้นะครับ เป็นปืนที่มีmechanic ค่อนข้าง technical นะครับ Tech เนี่ย Tech คือปืนเบานะครับ Power คือปืนหนักก็คือปืนปกติเลยนี่แหละ แต่ว่าจะเป็นปืนเบากับปืนหนักต่างกันนะครับ และสุดท้ายก็คือ Melee ก็ตามชื่อเลยนะครับ เป็นอาวุธตีใกล้ยกตัวอย่างเช่นดาบคาตานะนะครับ ซึ่งตัวอาวุธทั้งหมดของเราเนี่ยเราสามารถ mod เขาได้นะครับ จะมี option Weapon Mod อยู่ ซึ่งการ mod เนี่ยจะคือการเปลี่ยน perk หรือว่า skill ของอาวุธของเราได้นั่นเองนะครับ และอีกหนึ่งอย่างก็คือ attachment นะครับ attachment เนี่ยจะเป็นการติดตั้งอุปกรณ์เสริมเข้าไปที่ตัวอาวุธของเรานะครับ ยกตัวอย่างเช่นปืนเนี่ยเราจะสามารถเพิ่ม magazine ได้นะครับ ติดกล้องเข้าไป ติดที่เก็บเสียงเข้าไปนะครับ เพื่อว่าเอาไปใช้งานในสถานการณ์ที่เหมาะสมนั่นเอง ส่วนทางเรื่องของเกียร์หรือว่าของสวมใส่ของเรานะครับ เกมนี้เนี่ยจะมาในรูปแบบของเสื้อผ้าปกติเลยนะครับ แล้วก็เน้นไปทางแฟชั่นด้วย จะแบ่งออกเป็น rank ต่างๆนะครับ เหมือนเกมอื่นๆทั่วไปเลย ก็จะมี Common นะครับ Uncommon Rare แล้วก็ Legendary นะครับ แล้วก็จะถูก Category ตามสีด้วย สีเขียว สีฟ้า สีม่วง สีส้ม ประมาณนี้ครับผม แล้วตัวเกียร์เนี่ยยังมีstatus ที่พิเศษแล้วก็รวมถึง skill ด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเกียร์บางเกียร์เนี่ยจะมีค่าป้องกัน chemical มีค่าป้องกัน physical อะไรประมาณนี้ที่ต่างกันออกไปนะครับ เรื่องต่อมาก็คือ vehicle หรือว่ายานพาหนะในเกมนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งยานพาหนะในเกมนี้เนี่ยดูเหมือนว่าเราจะสามารถซื้อเป็นเจ้าของได้นะครับ เราสามารถเรียกเขามาได้นะครับ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนสามารถตกแต่งยานพาหนะเราได้ด้วยนะครับ เป็นแบบ อาร์ พี จี หนักๆเลยนะครับ ถ้าใครชอบรถเกมนี้ผมมองว่าก็เป็นอีกหนึ่งคำตอบเลยนะครับ มีฟังก์ชันในการแต่งรถด้วย ทางฝั่งของรถยนต์นะครับก็จะแบ่งออกเป็นด้วยกันทั้งหมด ห้า แบบนะครับ จะมี Economy Executive Heavy Duty นะครับ Sport Car และสุดท้ายก็คือ Hyper Car นั่นเอง Economy เนี่ยก็จะเป็นรถแบบธรรมดานะครับ รุ่นประหยัดใช้งานง่ายสะดวกซื้อที่ไหนก็ได้นะครับ ต่อมาก็คือ Executive Executive เนี่ยจะเป็นรถที่หน้าตาค่อนข้าง old school หน่อยนะครับ ดูเป็นรถหรู Heavy Duty นะครับก็คือรถหุ้มเกราะหรือว่ารถบรรทุกคันใหญ่ๆนั่นเองนะครับ รถพวกนี้เนี่ยเน้นในการใช้งานนะครับ ดูเหมือนว่ามันจะขับเหยียบรถคันอื่นพังได้ด้วยนะครับ ต่อมาก็คือ Sport Car นั่นเองนะครับ Sport Car นี่ก็ตามชื่อเลยเป็นรถสปอร์ตนะครับ เน้นความเร็ว และสุดท้ายก็คือ Hypercar นะครับ Hypercar เนี่ยก็คือรถที่แพงมากๆนั่นเองนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางฝั่งของพวกเซเลบริตี้ที่ใช้กันนะครับ และสุดท้ายนะครับที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือรถมอเตอร์ไซค์หรือว่ามอเตอร์ไซค์นั่นเองนะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมจะเป็นคนที่ชอบขับมอเตอร์ไซค์ในเกมมากกว่านะครับ เพราะผมรู้สึกว่ามันคล่องตัวกว่า และในเกมนี้เนี่ยเขาได้ทำการ co-op กับทางบริษัทของ Keanu Reeves นะครับ ชื่อว่าบริษัท ARX เหมือนกับว่าเขาจะเอามอเตอร์ไซค์ของ Keanu Reeves เนี่ยคันหนึ่งนะครับมาไว้ในเกมด้วย ก็รอดูกันนะครับว่าจะเป็นคันไหนของบริษัท ARX นั่นเอง และเรื่องสุดท้ายในวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของ ดี แอล ซี แล้วก็ Platform ต่างๆนะครับ Cyberpunk เนี่ยหลังจากเลื่อนประกาศเปิดตัวเกมมาสัก สองสาม รอบนะครับหลายรอบมาก ซี ดี Projekt Red นะครับก็ได้ออกมา confirm แล้วนะครับว่าเกมเนี่ยจะปล่อยให้เราเล่นกันในวันที่ สิบ December หรือว่าเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบ ที่กำลังจะมาถึงนะครับลงเล่นพร้อมกันทุก Platform นะครับ พี ซี ps4 Xbox Google Stadia ครับผมส่วนทางฝั่งของ Next Gen นะครับ พี เอส ไฟว์ กับ Xbox Series X เนี่ยก็ confirm แล้วนะครับว่าจะมีการอัปเดตขึ้นไป Next Gen ด้วยแต่เหมือนว่าจะไม่ใช่ปีนี้นะครับน่าจะเป็นปีหน้า สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับส่วนเรื่องของ ดี แอล ซี และ Multiplayer นะครับทาง ซี ดี Projekt Red เนี่ยก็ได้ออกมาบอกแล้วเหมือนกันนะครับว่าจะมีฟรี ดี แอล ซี สำหรับเกม Cyberpunk แน่นอนนะครับส่วน Multiplayer จะเป็นอีกหนึ่ง Product Standalone แยกออกไปเลยนะครับที่อยู่ในจักรวาลเดียวกันก็คือเป็นเกมใหม่นะครับอาจจะเป็นเกมออนไลน์ตัวหนึ่งที่อยู่ในจักรวาลของ Cyberpunk นะครับ โอเคครับผมก็ครบกันแล้วนะครับกับข้อมูลเบื้องต้นของเกม Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด ที่กำลังจะลงมาให้เราได้เล่นกันนะครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการ pre-order ตัวเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและเดี๋ยววันที่ สิบ เกมเปิดตัวตอน แปดโมงเช้าเนี่ยผมก็น่าจะมา stream ให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยนะครับก่อนจะจากกันไปวันนี้นะครับเพื่อนๆก็ลองมาคอมเมนต์กันดูนะครับในเรื่องของ Life Path ของ Cyberpunk เนี่ยว่าเพื่อนๆเลือกกันแล้วหรือยังว่าเพื่อนๆจะเล่นเป็น Life Path แบบไหนนะครับเป็น Street Kid เป็น Nomad หรือว่าจะเป็น Corporate นะครับส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่าผมน่าจะไปทาง Street Kid หรือไม่ก็ Corporate นะครับเดี๋ยวดูอีกทีแล้วกันว่าแบบไหนเนี่ยมันน่าสนใจมากกว่านะครับสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมมาถึงตรงนี้ถ้ายังไงวันนี้ MattMass ขอตัวก่อนแล้วดีกว่านะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนนะครับสวัสดีครับ